Cam รุ่น เอ แปด หนึ่ง หก นะคะ สินค้าพร้อมส่งสต็อกในไทยเรามาดูเมนูเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับเมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกคลาส สิบ ยู สาม นะคะ กดมาที่การตั้งค่านะคะ เป็น สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นะคะ สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ รองรับการสั่น สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส สามารถปรับตั้งค่าได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีโหมดภาพถ่ายใต้น้ำนะคะ ชื่อโหมด Underwater Mode นะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเราถ่ายใต้น้ำเราสามารถปรับได้นะคะ ส่วนความละเอียดของภาพนะคะ กดมาที่โหมดภาพนะคะ โหมดภาพถ่ายนะคะ สามารถซูมได้ถึง แปด เท่านะคะ ส่วนความละเอียดนะคะ ตัวนี้นะคะ ความละเอียดของภาพถ่ายนะคะ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี สามารถปรับตั้งค่าได้นะคะ ตัวนี้นะคะ รองรับการเชื่อมต่อกับมือถือโดยใช้แอป iSmart DV นะคะ สามารถเปิด Wi-Fi ที่ตัวกล้องได้นะคะ ดูไฟล์วิดีโอและไฟล์รูปถ่ายนะคะ ที่ตัวกล้องได้นะคะ กดสวิตช์ด้านหน้าด้านหน้านะคะ ที่ปุ่มล่างนะคะ ด้านข้างนะคะ ปุ่มล่างนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ